สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ปลุกยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่วันนี้จะพาคุณไปเงี่ยหูฟัง เสียงกระซิบที่อาจจะดังขึ้น ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่เหลือใคร เคยไหมครับ ในวันที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดในชีวิต วันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง วันที่คนที่คุณไว้ใจที่สุดหักหลัง วันที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังจะจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด ในวินาทีนั้น คุณอาจจะเคยแหงนหน้ามองฟ้า แล้วถามคำถามในใจว่า มีใครอยู่ข้างบนนั้นไหม มีใครได้ยินฉันบ้างไหม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดา ที่คอยคุ้มครองเราอยู่จริงหรือ บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องงมงายครำแต่หลายคนก็ยังคงมีความเชื่อและความหวังว่า เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้เพียงลำพัง ว่ามีใครบางคนคอยเฝ้ามองและช่วยเหลือเราอยู่ในมิติที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งของมนุษยชาติ เทวดาประจำตัวมีอยู่จริงหรือไม่ ในมุมมองของพระพุทธศาสนาคำตอบนั้นอาจจะซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่คุณเคยได้ยิน มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของกรรมสัมพันธ์ สายใยที่ถักทอเราไว้กับภพภูมิอื่น เราจะร่วมเดินทางไปกับอารักษ์ ชายหนุ่มผู้สูญเสียทุกอย่าง และสิ้นศรัทธาในความดีงาม จนกระทั่งเขาได้พบกับคำสอนที่จะเปิดดวงตาที่สามของเขา และทำให้เขาเข้าใจว่าเขาไม่เคยโดดเดี่ยวเลยแม้แต่วินาทีเดียว อารักษ์เคยเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่อนาคตไกล เขาสร้างบริษัทขึ้นมากับเพื่อนรักด้วยความมุ่งมั่น แต่แล้วในวันที่บริษัทกำลังจะไปได้ดีที่สุด เพื่อนที่เขารักและไว้ใจที่สุดก็ได้หักหลังเขา ยักยอกเงินทั้งหมด และทิ้งซากปรักหักพังของความฝันไว้ให้เขาเผชิญเพียงลำพัง อารักษ์ล้มละลาย เขาเหลือแต่ตัว เพื่อนฝูงที่เคยห้อมล้อมก็ค่อยๆหายหน้าไป เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบได้ทอดทิ้งเขา ความศรัทธาในความดี ในมิตรภาพได้พังทลายลงจนไม่เหลือชิ้นดี เทวดาคุ้มครองเหลือ เรื่องตลกสิ้นดี ถ้ามีจริงทำไมถึงปล่อยให้คนเลวๆอย่างนั้นลอยนวล ถ้ามีจริงทำไมถึงปล่อยให้คนดีๆอย่างเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ มันไม่มีหรอก โลกนี้มันมีแต่ความเห็นแก่ตัว เราอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้จริงๆ ด้วยความสิ้นหวัง อารักษ์เดินอย่างไร้จุดหมาย จนไปหยุดอยู่หน้าวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง เขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปทำบุญ เขาแค่ต้องการที่สงบสงบเพื่อหนีจากโลกแห่งความจริง เขานั่งลงบนศาลาที่เงียบสงบ แล้วก็ได้พบกับหลวงปู่ทิพย์ พระภิกษุชราที่กำลังโปรยอาหารให้มดและนกที่ลานวัด ด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยเมตตา หลวงปู่ทิพย์หันมามองอารักษ์ราวกับรู้ถึงความทุกข์ในใจของเขา แล้วท่านก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นว่า โยม เหนื่อยมากสินะ ที่ต้องแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว คำพูดนั้นเหมือนกุญแจที่ไขเข้าไปในหัวใจที่ปิดตายของอารักษ์ น้ำตาที่เขาอดกลั้นไว้ก็ไหลออกมา เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงปู่ฟัง และจบด้วยคำถามที่เต็มไปด้วยความขมขื่นว่า หลวงปู่ครับ เทวดาที่คอยคุ้มครองคนดี มันมีอยู่จริงไหมครับ ถ้ามี ท่านหายไปไหน ในวันที่ผมต้องการท่านที่สุด โยมอารักษ์คำถามของโยม อาตมาตอบได้เลยว่า มีอยู่จริง แต่ท่านไม่ได้หายไปไหน ท่านยังคงอยู่รอบๆตัวโยมที่นี่ เดี๋ยวนี้ เพียงแต่โยมมองไม่เห็นท่าน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ โยมไม่ได้เปิดช่องสัญญาณให้ท่านช่วยเหลือ ก่อนอื่น โยมต้องเข้าใจก่อนว่า โลกที่เราเห็นด้วยตาเนื้อนี้ เป็นเพียงมิติหนึ่งในหลายมิติที่ซ้อนทับกัน เหมือนคลื่นวิทยุ ในอากาศตอนนี้มีทั้งคลื่น 99.5 102.5 107.0 ลอยอยู่เต็มไปหมด แต่ถ้าโยมเปิดวิทยุไปที่คลื่น 98.0 โยมก็จะไม่ได้ยินเสียงจากคลื่นอื่นเลย ไม่ใช่ว่าคลื่นอื่นไม่มีอยู่ แต่เป็นเพราะเครื่องรับของโยมไม่ได้จูนไปที่คลื่นความถี่นั้น ภพภูมิของสิ่งที่มองไม่เห็น หรือที่เรียกว่าโอปาปาติกะ คือผู้ที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องอาศัยครรภ์มารดา ก็เช่นเดียวกัน พวกเขามีอยู่จริง แต่ดำรงอยู่ในความถี่ที่ละเอียดกว่ามนุษย์ จิตของมนุษย์ทั่วไปที่หาบกระด้างและเต็มไปด้วยกิเลส จึงไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาได้ ในบรรดาโอปาปติกะ ก็มีภพภูมิของเทวดารวมอยู่ด้วย ซึ่งมีมากมายหลายระดับ ภุมมเทวา คือเทวดาที่อาศัยอยู่บนพื้นโลก เช่น พระภูมิเจ้าที่ เทวดาที่รักษาสถานที่ต่างๆ รุกขเทวา คือเทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ อากาศเทวา คือเทวดาที่สถิตอยู่ในอากาศ และเทวดาบนสวรรค์ทั้ง6ชั้น ชกามาพจร ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา ไปจนถึงชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ซึ่งเป็นภพภูมิที่สุขสบายและมีอายุยืนยาวกว่าเรามาก เทวดาเหล่านี้ ท่านมีอยู่จริง และท่านก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา คำถามที่สำคัญกว่าคือ แล้วเทวดาองค์ไหนที่จะมาเป็นเทวดาประจำตัวของเรา และท่านเลือกคุ้มครองเราจากอะไร อารักษ์นั่งฟังอย่างตั้งใจ โลกทัศน์ของเขาที่เคยจำกัดอยู่แค่สิ่งที่มองเห็นกำลังถูกขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขาเริ่มสงสัย ถ้าเทวดามีอยู่จริง แล้วท่านจะผูกพันกับมนุษย์เดินดินอย่างเราด้วยเหตุผลอะไร โยมอารักษ์ เทวดาไม่ได้เลือกคุ้มครองใครแบบสุ่ม เหมือนการจับสลาก แต่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทวดา มันถูกผูกไว้ด้วยกรรมสัมพันธ์ หรือสายใยแห่งกรรมที่มองไม่เห็น ซึ่งโดยหลักแล้ว เทวดาที่มาเป็นผู้คุ้มครอง หรือเทวดาประจำตัวของเรานั้น มาจากสามแหล่งใหญ่ ๆ แหล่งที่หนึ่งเทวดาประจำตระกูล แหล่งที่มาที่ใกล้ตัวที่สุด คือบรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ ที่เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ เมื่อท่านละจากโลกนี้ไป ผลบุญนั้นก็ได้นำพาท่านไปเกิดเป็นเทวดาในภพภูมิที่ดี อาจจะเป็นภูมิเทวา รุกขเทวา หรือเทวดาบนสวรรค์ แต่ด้วยสายใยแห่งความรักและความผูกพันต่อลูกหลานของท่าน แม้ท่านจะไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้ว จิตของท่านก็ยังคงเฝ้ามอง และคอยช่วยเหลือคุ้มครองลูกหลานของท่านอยู่ห่างๆ เหมือนพ่อแม่ที่มองดูลูกเล่นอยู่ในสายตา ท่านคือเทวดาประจำตระกูลที่คอยปกป้องวงตระกูลของตนเอง นี่คือเหตุผลที่ธรรมเนียมการไหว้บรรพบุรุษ และการทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง แหล่งที่สองเทวดาเจ้ากรรมนายบุญ โยมเคยได้ยินแต่เจ้ากรรมนายเวรใช่ไหม แต่มันมีเจ้ากรรมนายบุญด้วยนะ เทวดากลุ่มนี้คือผู้ที่เราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาไว้ในอดีตชาติ อาจจะเป็นชาติที่แล้วหรือหลายร้อยชาติก่อน ตอนนั้นเขาอาจจะเป็นมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรืออาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่กำลังจะถูกฆ่า แล้วเราได้มีเมตตาจิต ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือให้เขารอดพ้นจากความทุกข์หรือความตาย เมื่อเขาตายไป และได้ไปเกิดเป็นเทวดาด้วยผลบุญของเขา ด้วยญาณทิพย์ เขาสามารถระลึกได้ถึงบุญคุณที่เราเคยทำให้แก่เขา เขาจึงรู้สึกเป็นหนี้เรา และผูกพันตัวเองด้วยสัจจะว่า จะขอติดตามคุ้มครองเรา เพื่อชดใช้หนี้บุญคุณนั้น เทวดากลุ่มนี้จึงเป็นเหมือนบอดี้การ์ดที่ภักดีที่สุดที่คอยปกป้องเราจากอันตราย เพื่อตอบแทนความดีที่เราเคยทำไว้ แหล่งที่3เทวดาผู้อนุโมทนาบุญ นี่คือแหล่งที่มาที่สำคัญที่สุด และเป็นแหล่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ในชาติปัจจุบันได้ เทวดากลุ่มนี้คือเหล่าเทพเทวดาทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มีกรรมสัมพันธ์กับเรามาก่อน แต่ท่านเป็นผู้มีจิตยินดีในความดี
ทุกครั้งที่โยมสวดมนต์ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา หรือทำความดีใด ๆ ก็ตาม จิตของโยมในขณะนั้นจะสว่างไสวัย และส่งกระแสบุญที่ทิพย์ออกไปเหมือนการเปิดไฟฉายในความมืด เหล่าเทวดาที่อยู่ในบริเวณนั้น หรือเทวดาที่จูนคลื่นตรงกับโยม ท่านจะรับรู้ได้ถึงกระแสบุญนั้น แล้วท่านจะเกิดความปิติยินดี แล้วกล่าวคำว่าสาธุ ซึ่งเรียกว่าการอนุโมทนา เมื่อท่านอนุโมทนาในบุญของเรา ท่านก็จะกลายเป็นมิตรและพันธมิตรกับเราโดยอัตโนมัติ ท่านจะคอยอำนวยความสะดวก ดลจิตดลใจ และปัดเป่าอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ให้เราได้ทำบุญ เพื่อให้สร้างบุญต่อไปได้ง่ายขึ้น เหมือนเรามีแฟนคลับอยู่ในโลกทิพย์ ยิ่งเราทำดีทำจิตให้สว่าง แฟนคลับกลุ่มนี้ก็จะยิ่งมีมากขึ้น และพลังคุ้มครองก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ณ จุดนี้ หลวงปู่ทิพย์ได้เล่าเรื่องราวของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กับเทวดาประจำประตู เพื่อให้อารักษ์เห็นภาพชัดเจนที่สุด โยมอารักษ์ มหาเศรษฐีผู้สร้างวัดเชตวัน ท่านมีเทวดาตนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ซุ้มประตูเรือน แต่เทวดาตนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่พอใจที่ท่านเศรษฐีนิมนต์พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์เข้ามาในบ้าน เพราะรัศมีศีลของพระอริยเจ้ามันเจิดจ้าจนเทวดาอยู่ไม่ได้ ด้วยความโกรธ เทวดาจึงไปกระซิบคนที่เป็นหนี้ท่านเศรษฐีว่าอย่าเพิ่งใช้หนี้ และดลใจให้กิจการของท่านวิบัติ จนท่านยากจนลง ท่านเศรษฐีทุกข์ใจมาก แต่ก็ยังคงทำบุญต่อไป จนคืนหนึ่ง เทวดาตนนั้นทนไม่ไหว จึงได้ปรากฏกายออกมาแล้วขับไล่ท่านเศรษฐีออกจากบ้านของตัวเอง ท่านเศรษฐีเสียใจมาก จึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในตอนเช้า พระพุทธองค์ทรงแนะนำว่าอย่างไร พระองค์ไม่ได้บอกให้ท่านเศรษฐีไปจุดธูปเซ่นไหว้ หรือสร้างศาลให้ใหม่ แต่พระองค์ทรงสอนให้ท่านเศรษฐีกลับไป แล้วแผ่เมตตาให้เทวดาตนนั้น ให้ส่งความปรารถนาดีไปให้แทนความโกรธ ท่านเศรษฐีทำตาม ท่านกลับไปยืนหน้าประตู แล้วแผ่กระแสแห่งเมตตาจิตอันทรงพลังไปให้ เมื่อเทวดาตนนั้นได้รับกระแสเมตตาที่เย็นฉ่ำ ทิฏฐิมานะที่เคยมีก็อ่อนลง เกิดความสำนึกผิด จึงได้เข้าไปขอขมาท่านเศรษฐี และใช้ฤทธิ์ของตนไปทวงหนี้สินคืนมาให้ และดลบันดาลให้ทรัพย์สมบัติที่หายไปกลับคืนมาทั้งหมด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ใช่เครื่องเซ่นไหว้ แต่คือพลังแห่งเมตตา และพลังแห่งบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของเราเอง เราสามารถเปลี่ยนศัตรูที่มองไม่เห็น ให้กลายเป็นมิตร และเป็นผู้คุ้มครองได้ ด้วยการทำความดีของเราในปัจจุบัน
อารักษ์นั่งฟังด้วยความทึ่ง เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่า โลกที่มองไม่เห็นนั้น มีกฎเกณฑ์และความเชื่อมโยงที่ซับซ้อน และเป็นเหตุเป็นผลถึงเพียงนี้ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดยังคงค้างคาอยู่ในใจของเขา หลวงปู่ครับ ถ้าเทวดามีอยู่จริง และผมอาจจะมีท่านคอยดูแลอยู่ แล้วทำไมท่านถึงไม่ช่วยผม ในวันที่ผมถูกเพื่อนหักหลัง ทำไมท่านถึงปล่อยให้ผมล้มละลาย และทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ครับ โยมอารักษ์ นั่นคือคำถามที่คนส่วนใหญ่สงสัย และคำตอบของมันก็อยู่ในกฎแห่งกรรมอีกเช่นเคย เทวดาท่านอยากจะช่วย แต่ท่านก็มีข้อจำกัด เหมือนหมอที่อยากจะรักษาคนไข้ แต่ก็มีข้อจำกัดของโรคภัยเช่นกัน ข้อจำกัดของเทวดามีอยู่3ประการหลักๆ 1. กฎแห่งกรรมใหญ่กว่าอำนาจเทวดา โยมต้องเข้าใจก่อนว่า อำนาจของกรรมนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าฤทธิ์ของเทวดาหรือพรหมองค์ใดๆ หากวิบากกรรมฝ่ายอกุศลที่โยมเคยทำไว้ในอดีต มันกำลังส่งผลอย่างรุนแรง เช่นกรรมที่โยมอาจจะเคยคดโกง หรือหักหลังผู้อื่นมาก่อน เทวดาก็ไม่สามารถเข้ามาหักล้าง หรือยกเลิกวิบากกรรมนั้นได้ มันเหมือนกับโยมขับรถฝ่าไฟแดงด้วยความเร็วสูง เพื่อนที่นั่งมาข้างๆ ตะโกนห้ามโยมไม่ได้ และเมื่อรถชน เขาก็ไม่สามารถทำให้โยมไม่เจ็บได้ หน้าที่ของเทวดาในขณะที่วิบากกรรมชั่วกำลังส่งผล คือการคอยประคอง คอยบรรเทา และคอยหาโอกาสช่วยเหลือ เมื่อพายุแห่งกรรมนั้นเริ่มซาลงแล้ว ท่านห้ามพายุไม่ได้ แต่ท่านช่วยกางร่มให้โยมได้ 2. ท่านช่วยแต่เราไม่รู้ตัวการดลใจ ส่วนใหญ่แล้ว เทวดาท่านไม่ได้มาปรากฏกายให้เห็น หรือเนรมิตเงินทองให้ เพราะมันจะเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่ซับซ้อน แต่วิธีที่ท่านมักจะใช้ คือการดลใจ คือการส่องกระแสความคิดที่ดี หรือลางสังหรณ์เข้ามาในจิตของเรา โยมเคยไหม ที่กำลังจะตัดสินใจลงทุนผิดพลาด แล้วจู่ๆก็มีความรู้สึกเอะใจขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งทำ หรือในวันที่มืดมนที่สุด กลับมีความคิดดีๆแวบขึ้นมาเป็นทางออก หรือจู่ๆก็มีกัลยาณมิตรคนหนึ่งโทรมาหาโดยไม่มีสาเหตุ เสียงกระซิบเบาๆในใจ ความรู้สึกเอะใจ หรือเหตุการณ์บังเอิญที่ดีๆเหล่านั้น หลายครั้งก็คือวิธีการทำงานของเทวดาประจำตัวของโยมนั่นแหละ เพียงแต่เราไม่เคยรู้ และไม่ได้ขอบคุณท่านเลย 3. ช่องสัญญาณของเราปิดอยู่ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่ท่านช่วยเราไม่ได้เต็มที่ ก็เพราะช่องสัญญาณของเรามันปิดอยู่ โยมอารักษ์ ตอนที่โยมกำลังโกรธแค้น เสียใจ สิ้นหวัง จิตของโยมในขณะนั้นเป็นอย่างไร มันร้อนรุ่ม มืดมิด และเต็มไปด้วยพลังงานลบใช่ไหม คลื่นความถี่ของจิตโยมในตอนนั้น มันหยาบและต่ำเกินไป ในขณะที่คลื่นความถี่ของเทวดานั้น ละเอียดและสูง มันจึงจูนกันไม่ติด เหมือนโยมพยายามใช้โทรศัพท์รุ่นเก่า ที่ไม่มีสัญญาณ 5G เพื่อจะวิดีโอคอลมันทำไม่ได้ ท่านอาจจะพยายามส่งความช่วยเหลือมา แต่เครื่องรับของโยมมันพังและเต็มไปด้วยคลื่นแทรก ท่านจึงช่วยไม่ได้ ภาคปฏิบัติ วิธีเปิดสวิตช์และบูชาเทวดาประจำตัวอย่างถูกต้อง หลวงปู่ครับ และผมจะเปิดช่องสัญญาณ และจูนคลื่นให้ตรงกับท่านได้อย่างไรครับ ผมต้องทำอย่างไร ดีมาก นั่นคือคำถามที่ถูกต้อง การบูชาเทวดาที่ดีที่สุด ไม่ใช่การเซ่นไหว้ด้วยหัวหมูเป็ดไก่ แต่คือการทำตัวของเราให้คู่ควรแก่การช่วยเหลือของท่าน คือการทำจิตของเราให้ละเอียดและสว่างใกล้เคียงกับท่าน ซึ่งมีวิธีปฏิบัติ 3 ข้อหลักๆ ที่โยมควรจะทำเป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษานี้ 1. รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ศีล คือกระป้องกันพื้นฐาน และคือน้ำหอมสำหรับเทวดา คนที่มีศีลจะมีกลิ่นกาย และกลิ่นศีลที่หอมฟุ้งไปในโลกทิพย์ เหล่าเทวดาผู้มีศีลจะยินดีและอยากเข้าใกล้ อยากคุ้มครอง ในทางตรงกันข้าม คนที่ผิดศีลจะมีกลิ่นเหม็นทำให้เทวดาฝ่ายดีไม่อาจเข้าใกล้ได้ มีแต่ภูตผีปีศาจและเทวดาชั้นต่ำที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะเข้ามาแทน ดังนั้นการตั้งใจรักษาศีลห้าให้มั่นคง คือการเปิดประตูต้อนรับเทวดาฝ่ายดีเข้ามาในชีวิต 2. สวดมนต์และเจริญเมตตาภาวนา นี่คือการเปิดช่องสัญญาณ และส่งอาหารทิพย์ที่ทรงพลังที่สุด การสวดมนต์ โดยเฉพาะบทที่สรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เช่น บทอิติปิโส พาหุงมหากา หรือมหาจักรพรรดิ จะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่เป็นทิพย์ เป็นแสงสว่างที่เทวดาสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ส่วนการนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตา คือการส่งกระแสแห่งความรัก และความปรารถนาดีไปให้ท่านโดยตรง นี่คือสุดยอดอาหารทิพย์ที่ทำให้ท่านมีกำลังและปีติยินดีอย่างยิ่ง 3. การอุทิศส่วนกุศลอย่างเฉพาะเจาะจง นี่คือการส่งของขวัญ หรือการแสดงความขอบคุณที่ชัดเจนที่สุด ทุกครั้งที่โยมทำความดี ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน เช่น การใส่บาตร การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น หลังจากทำเสร็จ ให้พนมมือ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า
ข้าพเจ้า ในอารักษ์ ขออุทิศผลบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เทพเทวดาผู้ปกปักรักษาบ้านเรือน และกิจการของข้าพเจ้า ตลอดจนเทพเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่นี้ และเทพเทวดาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งปวง ขอทุกท่านจงมีส่วนในบุญนี้ จงมีกำลัง มีรัศมี มีความสุข และโปรดคุ้มครองข้าพเจ้า ให้พ้นจากอุปสรรคทั้งหลาย และพบเจอแต่หนทางแห่งความเจริญด้วยเถิด การทำเช่นนี้ คือการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับท่าน เมื่อท่านได้รับบุญจากเราเสมอ ท่านก็จะยิ่งผูกพันและเมตตาเราเป็นพิเศษ อารักษ์กราบลาหลวงปู่ทิพย์ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ความรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังได้หายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่น และมีพลัง เขารู้แล้วว่า เขาไม่ได้กำลังต่อสู้เพียงลำพัง แต่ที่สำคัญกว่านั้น เขาได้ค้นพบวิธีที่จะสร้างกองทัพแห่งพันธมิตรที่มองไม่เห็นขึ้นมาด้วยการกระทำของเขาเอง สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวในวันนี้ได้สอนให้เรารู้ว่า เทวดาประจำตัวนั้นอาจมีอยู่จริง แต่ท่านไม่ใช่ผู้บันดาล แต่เป็นผู้สนับสนุน ท่านไม่ใช่เจ้านาย แต่เป็นกัลยาณมิตรที่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง แทนที่เราจะมัวแต่อ้อนวอนร้องขอความช่วยเหลือจากท่าน เราควรหันกลับมา สร้างตัวเราให้เป็นคนที่น่าช่วยเหลือ ด้วยการรักษาศีล ด้วยการภาวนา และด้วยการทำความดี เพราะท้ายที่สุดแล้ว ผู้พิทักษ์ที่แท้จริง และทรงพลังที่สุดในชีวิตของเราไม่ใช่ใครอื่น แต่คือสติที่คอยระวังไม่ให้เราทำชั่ว และปัญญาที่คอยชี้แนะทางที่ถูกต้อง เมื่อเรามีสองสิ่งนี้แล้ว ไม่ว่าเทวดาจะมีอยู่จริงหรือไม่ ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยและเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการรับฟัง คืนนี้ก่อนนอน ลองสวดมนต์แผ่เมตตา และอุทิศบุญให้แก่เหล่าเทวดาที่คอยเฝ้ามองคุณอยู่สิครับ บางทีคุณอาจจะได้รับสัญญาณตอบรับในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ปลุกยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่วันนี้จะพาคุณไปเงี่ยหูฟัง เสียงกระซิบที่อาจจะดังขึ้น ในวันที่